เหลืออีก4 free spin ได้อีกแล้วได้ตกปลาอีกแล้วบวกอีก2 free spin ไปไปไป เอาตัว1,500มาเถอะ ได้ครบแล้วเนี่ย เหลือแค่4ตัวเองมันต้องได้สิ 1,500โอ้ my god sensational ค่ะได้ตัว1,500มาด้วย โอ้ สุดยอด สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เกม Fishin Reels Fishin Reels Views นะคะอ่ะของค่าย Pragmatic Play บนเว็บไซต์ lsm99 เนาะฝากเข้ามา 1,119 บาทนะคะ โอเค มีสัญลักษณ์การจ่ายรางวัลต่างๆ นี่คือตัวโบนัสนะคะลงมา 3 ตัวจะได้เข้าโบนัส อันนี้คือตัว Y เนาะ อันนี้สัญลักษณ์เหยื่อตัวโตอ่ะประมาณนี้นะคะมากับทุน 1,000 ไปกันเลย ปลา6 บาท หน้ากากดำน้ำ12 บาท โอ้ยโบนัสลงมา2ตัว ขาดตัวเดียว Turbo auto สัก10ไป ครบแล้ว10 ครั้ง โหโบนัสมาล่อหน้ามาก อ่ะ bet 15นะคะ เมื่อกี้ลืมปรับ bet โอ้โห ลงมา2ตัวตลอด มาไหมมาไหม ตัวเดียวตัวเดียว เวยไปเวยไป ไม่มา เสียดาย2ตัวตลอดเลยอะ ไป turbo auto อีกแล้ว โอ้225 บาทพี่กบ ครบแล้ว auto ตอนนี้ตัวโบนัสยังไม่ได้เข้าเลย ลงมา2ตัวอีกแล้วจ้า ไม่มาก็ turbo auto ไป ลงมา1ตลอด Epic ค่ะ โอ้675 บาท แค่นี้ ปรับไป30 15 รอบ 2รอบแล้วนะคะ โอเคเบส15 บาทต่อ โหตัวโบนัสไม่ลงมาเลยอะ ไปอีก เรียบร้อยค่ะเข้าโบนัสแล้วในที่สุด เข้าโบนัสจนได้นะคะ เอาเราโลภเนาะ โอเคชนะด้วยจำนวนมากแล้วกัน10 free spin ไปจ้ะ ตัวนี้จะมาไหมตัวนี้จะมาไหม โอ้โห อีก5 free spin เท่านั้นเอง โอ้โห ได้97 บาท 50 สตางค์ โอ้ลูกปลาดาว22 บาท 50โอ้กว่าจะได้เข้าโบนัสแต่ได้มาน้อยมากโอ้โห ลงมา2อันอีกแล้วไป ไหน300อ่ะ ไปกันต่อตัวโบนัสจะมาไหม ลุ้นก็คือตัวโบนัสนั่นแหละ ลงมา2อยู่แล้วอะ สวย225 บาท ครบแล้วออโต้ กบ225 บาท1,097แล้วค่ะ ปลาดาวไม่คำนวณ เดี๋ยวปรับเป็นเบส30แม้สัก5 รอบ ครบ ไปปรับลง เทอร์โบออโต้สัก10อีกสักหน่อย225 บาท ตัวโบนัสลงยากเหมือนกันนะ โอ้ยเรียบร้อยบ่นนิดหน่อยมาเลย อันนี้เปลี่ยนไปฝั่งนี้บ้าง ไปจ้ะ10 free spin โอ้คนตกปลา105 บาท แล้วมีผู้ชายขึ้นมาด้วยแล้วก็มีตัวเงินตรงนี้ยังไงก็ได้นะคะ เหลืออีก6 free spin โอ้ยไม่มีผู้ชายตกปลามา โอ้โหโอ้โหนี่มีผู้ชายตกปลามา187 บาท 50นี่ค่ะ315 บาทแล้วตอนนี้เหลืออีก3 free spin เท่านั้น นี่ผู้ชายตกปลามาอีก105 บาทไปจ้ะ420แล้ว อุ้ยรับสิทธิ์ free spin บวกอีก2 ครั้งแน่195ได้ free spin เพิ่มด้วย ไป อีก2 รอบ รอบสุดท้าย โอเค615 บาทใน12 free spin 1,637เข้า free spin 2 รอบเนาะ เข้า free spin อีกแล้วค่ะรอบที่3โอเคสวย เก็บใหญ่ละ free spin The Big Catch เอาไหนดีอะ อันนี้มันก็ได้เยอะอยู่นะ อ่ะลองดูอีกรอบประกันฝั่งเนี้ย มา ขอสวยๆหน่อยรอบเนี้ย ไม่มา มาเรียบร้อยนี่ไง คลิกบวกอีก2 free spin แล้วก็ได้เข้าไปไหนอะอ๋อมาตกปลา เลือกเหรอ เดี๋ยวดูเราจะได้อันไหนนะคะ ได้เท่าไหร่อ่ะ7.50 บาทได้รองเท้าอ่ะ โอ้ย นี้ได้บวกอีก2แล้วก็เข้าไปฟีเจอร์นี้อีกเอามาเยอะๆหน่อยเอารองเท้ามาทำไมเนี่ย เอาที่มันไม่ใช่ อะไรก็ได้ขึ้นมา600รู้ได้รางวัลใหญ่ เมกะ600นะคะ ว้าวสุดยอด ไปจ้าเหลืออีก8 free spin เนี่ย รู้เอารางวัลใหญ่มาเลยเนาะ เหลืออีก4 free spin นี่ได้เข้าไปตกปลาอีกแล้วบวกอีก2 free spin ไปด้วย เหลืออะไรเหลืออะไร เหลืออะไรให้เรา 1,500 1,500 1,500มา 1,500มา โอ้โห75 บาท นะได้มาอีก2 free spin เนี่ยเหลือ4เหมือนเดิม โอ้ขาดตัวเดียว มาเรียบร้อย โอ้ได้เข้าไปตก ปลาต่อค่ะ เอาตัว1,200มาได้ปะเนี่ย 1,500สิไม่ใช่1,200ตัว1,500มา 1,500มา 1,500มา30 บาท โอ้โห ได้ตัว30เหลืออีก4 free spin ได้อีกแล้วได้ตกปลาอีกแล้วบวกอีก2 free spin ไปไปไป เอาตัว1,500มาเถอะ แค่ครบแล้วเนี่ย เหลือแค่4ตัวเองมันต้องได้สิ1,500โอ้ my god sensational ค่ะได้ตัว1,500มาด้วย โอ้ สุดยอด ไม่มีอะไรที่ต้องการไปมากกว่านี้แล้วที่เหลือก็โคตรกำไรอ่ะ ไปเหลืออีก4 free spin รอบอีก2รอบนะคะ รอบสุดท้าย สุดยอด เข้า free spin รอบนี้มาบวกมา 2,347 บาทนะคะ สุดยอดไปเลย โอเค พกทุนมา 1,100 กว่าบาท บวกมา 3,887 ได้กำไรมา 2,700 นะคะกำไรเยอะมากกับการเข้า free spin 3 ครั้งนะคะอ่ะแล้วก็เลือกตัวเลือก เลือกทั้ง2แบบให้ดูแล้วนะคะกับเกม Fishin Reels นะคะ โอเค วันนี้ปิดจ็อบได้สวยงามมากๆนะคะใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถ capture หน้าจอนะ ติดชื่อเกมได้ก็ได้เนี่ย capture หน้าจอนะคะทักไปบอกพนักงานได้ว่าอยากเล่นเกมนี้เข้ายังไง แต่ถ้าคุณสมัครสมาชิกแล้วนะคะไม่ยากเลย แค่คลิกเข้ามาที่ลิงก์เว็บไซต์นะคะก็กดเข้ามาเลือกค่าย Pragmatic Play ได้เลย ค่ายดังมากๆนะคะ แล้วก็เลือกเกมนี้ได้เลยหาได้เลยนะคะ ถ้าสมัครสมาชิกวันนี้ฝากเครดิตเข้ามาด้วยรับไปเลยโบนัสนะคะ100%โบนัสเยอะมากๆ ฝากกดติดตามช่อง 99bkk ด้วย ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ